เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กลับสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่ผมในเกม Line Gundam War อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็มาในรูปแบบใหม่ที่หล่อกว่าเดิมแล้วก็เท่ยิ่งกว่าเดิม ก็ไม่เห็นหน้าเราอีกเช่นเคย เพราะว่าวันนี้นี่มันเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะก็คือวันฮาโลวีนแหละ ก็คิดถึงกาชาเหลือเกินนะเพราะว่าไม่ได้เปิดเป็นคลิปมานานผมนะ วันนี้ก็มาจัดสักหน่อยละกันนะ ก็หลายคนอาจจะคิดถึงผมนะแล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะได้ตัว limited ไปมากมายเลยทีเดียวผม เอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปชมดีกว่า ไป สำหรับคนที่กำลังมองหากลุ่มส่งสายฟ้าอยู่นะผมนะผมแนะนำเลยครับว่ากลุ่มส่งสายฟ้า Celestial Being ของผม ซึ่งผมเองก็สังกัดอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันผมนะ แล้วก็หากคุณสนใจอยากจะเข้าแล้วก็คุณมีเงื่อนไขในการเข้าแค่ 4 ข้อเท่านั้นผม ข้อแรกก็คือคุณจะต้องมีเลเวลประมาณ 30 ขึ้นไปนะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนหากคุณมีเลเวลน้อยกว่า 30 เนี่ยแต่ว่าคุณเป็นคนที่เล่นทุกวันผม คุณก็สามารถจะมาคุยกับแอดมินของเขาได้นะ แล้วก็ข้อ 2 คือคุณจะต้องไม่สังกัดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะผมไม่งั้นเนี่ยเราจะส่งสายฟ้าไม่ครบ 100 คนนะจ๊ะ ส่วนข้อ 3 เนี่ยก็คือเราจะต้องไม่สร้างความวุ่นวายหรือสร้างความแตกแยกภายในกลุ่มผมเพราะว่าสังคมของเราเนี่ยไม่อยากให้เกิดเรื่องดราม่าในนั้นนะเพราะงั้นมันจะเล่นเกมไม่สนุกครับผม ส่วนข้อ4คือคุณจะต้องมีเวลาส่งให้กับสายฟ้าให้เพื่อนๆเนี่ยวันละ1รอบครับผมส่งสายฟ้าแค่รอบเดียวอะคิดดูผมนะว่าประหยัดเวลาขนาดไหน แต่หากว่าท่านใดเนี่ยสนใจจริงๆผมนะก็สามารถจะ add ไลน์เข้าไปด้วยผมนะ QR code อยู่ด้านข้างนะผมนะ add ไลน์เข้าไปแล้วก็พิมพ์ไปว่าติดต่อเข้ากลุ่มครับผม เพียงเท่านี้เนี่ยคุณก็จะมีสายฟ้าหมุนแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องไงถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนนะสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของการจัดทีม แล้วก็ไม่รู้ว่า custom ตัวนี้ใช้ตัวไหนผมนะ นักบินตัวนี้ดีหรือไม่ดีผมเรายังมีกลุ่มเรียกว่ากลุ่มคอสโบนเวนการนะที่มีผู้เล่นประมาณ top 10 top 50 แล้วก็ top 100 top พัน top หมื่นก็มีผม ซึ่งเขาจะมาแนะนำวิธีการจัดทีมแล้วก็แนะนำวิธีการ custom ผมนะ และที่สำคัญก็คือในกลุ่มนี้เนี่ยยังมีการเทคคุยกันผมนะมี call คุยกันด้วยตอน4 ทุ่มผม ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆเนี่ยก็สามารถติดต่อกับแอดมินได้ผมนะแอดมินปิงนะอยู่ตรงนี้ผมนะ QR code อยู่ด้านข้างแล้วติดต่อมาเลยอย่าช้า กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Line Gundam War อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะก็หวัดดีเป็นครั้งที่2แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็หวัดดีตรงต้นคลิปไปผมนะ แล้วก็วันนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนนะเพราะงั้นก็จะจัดตักจัดเต็มซะหน่อยอ่ะ <laughs> ก็มีบรรยากาศผมนะฮาโลวีนไง ซึ่งวันนี้นี่คันไม้คันมือนะเพราะว่าเดือนนี้ยังไม่เปิดตู้กาชาเลยหมายถึงในคลิปนะ แล้วก็ช่วงนี้ผมนะก็จะมีกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ มากมายผมนะก็อย่างเช่นอีเวนต์ของ ตัวของอะไรอะอีเวนต์ของ SD gundam ผมนะก็ตัวของยามินั่นเองผมนะชุดกันเอง ซึ่งผมคงไม่พูดถึงแล้วมั้งเพราะว่าหลายคนก็เล่นไปไกลแล้วผมนะ แล้วก็จะมีอีเวนต์อย่าง raid boss ผมนี่ ศึกวอลนะผมนะก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วมั้งผ่านมาหลายวันแล้วผมนะ อันนี้ก็ค่อยๆตีไปผมนะ ก็คงไม่ต้องได้พูดถึงอะไรนะไอ้2กิจกรรมนี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะเล่นกันจนระดับสูงไปแล้วผมนะ โอเค หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมไม่เปิดตู้ของ SR ผมนะก็คือตัวของ SR เนี่ยก็ถือว่าดีผมนะ ไอ้ SR ก็เป็นตัวของนี่ผม นี่ อะไรนะมันชื่ออะไรนะซูพิเลียซูพิเลียไนดากอนผมนะเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเอทนี่ผมมีแล้วไง ก็คือผมเปิดไปหลังไมค์แล้วนะเพราะงั้นไม่ธรรมดาคือมันไม่ธรรมดาจริงนะไอ้ท่านี้แต่ว่ามันต้องใช้ หลายอย่างนะนะประมาณนั้นเลย มาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตู้กาชาสักทีผมนะเพราะว่า interface ที่เปลี่ยนไปมันดูสวยงามนะแต่ว่าถ้าพูดจริงๆเนี่ย รู้สึกว่าทีมงานเขาคงขี้เกียจทำปกแล้วมั้ง ที่ดีสุดตอนนี้ก็คือตัวของมุชะไดโชกุนผมนะเพราะว่าปกของเขาเนี่ยมันจะเป็นพื้นดินที่สวยงามไหมแต่ว่าของคนอื่นเนี่ยผมนะมันก็จะกลายเป็นแบบว่า เป็นพื้นที่โรงงานผมนะประมาณนั้นเลยเนี่ย ก็ถือว่าดี คือกาชามันก็ดีหมดแล้วนะ มา เดี๋ยววันนี้เราจะจัดสัก100เพชรก่อนนะผมนะว่าตู้ของมุชะไดโชกุนเนี่ยที่อยากได้ก็คือตัวของ ซันเดมิเนี่ยผมนะไดโชกุนนี่แหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวของมุชะอเล็กผมพูดชื่อผิดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะเนี่ย เอาละ ก็เรามีประมาณ389เพชรผมนะก็เราจะเปิดสักทีหนึ่งก่อน แต่ถ้าก็ไม่ได้เนี่ย เราก็ยังมีตัวชาไว้ปลอบใจตัวเองเช่นเคยผมนะอันนี้เป็นตัวซุปเปอร์เลยนะมีโอกาสออกตัวเตะผม มา แล้วก็ช่วงนี้ครับผมอยากจะบอกก็คือตัวของ interface ในเกมเนี่ย เรียกว่าไงดีมันจะเดายากอยู่นะสำหรับผมนี่คือเดายากมากผม โอเคจัดสัก100เพชรนะผม ก่อนที่เราจะจัดเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมกดไปเลยนะกดไปเลย เอาละ โอเวอร์ตัวนี้นี่คือได้สีดาวอย่างแน่นอนผมนะแต่ไม่รู้ตัวอะไรจะมาผมเอาละเฮ้ย ต้องขอ เอาละท่านอาจารย์โดมอนคัสแล้วก็ท่านอาจารย์ปู่มาสเตอร์ gundam ขออวยพรให้ข้าได้ตัว limited เถอะเฮ้ยเอาละเราได้กำลังใจมาจากท่านอาจารย์โดมอนคัสแล้วก็อาจารย์ปู่มาสเตอร์เอเชียผมนะเอาละมันต้องใช้สูตรสักหน่อย มือข้างนี้ของฉันลุกไปเป็นสีแดงฉานมันจะร้องให้ฉันฝ่าฟันเพื่อนำตัว limited มาเฮ้ย นิ้วพิฆาตสลายเกลือ
The Finger That Toss of Impact.
จิ้มไปอย่าได้เสีย ขอให้มาเถอะนะจะได้ไม่เจ็บตัวไง เพลงมา อุ้ยไม่ธรรมดาหลายตัวเลยผมโอ้โห สีสันไม่ธรรมดานะเพราะดูยังไงก็เป็นสีแดงหมดเลย อุ้ย ตัวแรกผมนะวิสกันดั้มผมให้ลืมไปเลยว่าเคยมีค่า จิมนะจ๊ะ โอ้โหโซเคนนะผม คารุสนะชื่อนี้ไม่รู้อ่านผิดไว้ก่อน เวโก้นะจ๊ะเฮ้ย ลิดเดียสนะผมเลดลิดเดียสนะจ๊ะF1XJ โอ้โห ดูมานี่ไม่มี3ดาวเลยมีแค่2ดาวกับ1ดาว กันดั้มกาวไทยผมโอ้โหซอสไตล์กันดั้ม เฮ้ย กันดั้มโรสนะผมจะมาไหมเนี่ย โอ้โห วาซาคาบุโต คือนี่ตัวใหม่นะการันตีตัวใหม่จัดไป เอาละ คือไม่ตรงสายให้เราอยากได้นะมันต้องเป็นอเล็กหรือไม่ก็ ท่านไออะไรไดโชกุนอะไรสักอย่างผมลืมชื่อไปละ มา <laughs> สุดท้ายเราต้องต่ออีกสัก100ผมนะจัดไปอย่าให้เสีย โอ้โหดูยากกว่าเดิมอีกผมตกใจเนี่ยเอาละภาวนาให้มันได้4ดาวนะ ไม่อยากจะใช้อีกรอบเลย เฮ้ยมือข้างนี้ของฉันลุกไอ้เป็นสีดังฉานมันจะร้องให้ฉันฝ่าฟันเพื่อนำตัว limited มาเฮ้ย เดี๋ยวไปขาดสลายเกลือ
The Finger Dead Toy Stop Impact.
ทิ่มไปอย่าได้เสีย โอ้ย รู้สึกถึงความลำบาก มา เอา4ดาวมาก็พอนะไม่เอาตัว limited ละช่างหัวมันเถอะ โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยฮะ คิดว่าน่าจะเป็น3ดาวผมนะ skip เลยเนี่ยดีไหม เอาไง skip ไหมไม่ต้อง skip แล้วผมดูไปเลย ไหนๆก็มาทีดูไปเลยนะ จัดไปเลสลิเดียวผมโอ้โหกาลิเลโอผมตัวนี้นี่ไม่ธรรมดานะที่เคยโด่งดังมาเมื่อก่อน มา กระด้ามคิริออสผมอยู่ในคลังตลอดกาล โอ้โหจิมเกาไทยนะจ๊ะ double จิมเกาไทยครับผม กรุ๊ปคอซ่อม M1XJ ผม มากาเนต โอ้โห บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ซันไอเมะผมนะกันดั้มไดโชกุน ต้องอย่างนี้สิ คือ อวยตัวของอเล็กมาตั้งนานนะมุชาอเล็กเนี่ยไม่ได้ผมถ้ามันเดี๋ยวเราไปเอาตัวที่การ์ดแล้วกันผมนะจัดไปเอาละไหนๆเราก็มาทีเดี๋ยวผมจะจัดตู้นี้อีกสักตู้นึงก่อนนะเอาตัวของ ไนท์ ไนท์กันดั้มทูไงคิดไว้ไม่ธรรมดาใช่ไหม โอเคจัดอีกสักรอบนึงก็จัดไป มา <laughs> อันนี้ไม่มีการันตีนะคือตู้เมื่อกี้เนี่ยเขาจะการันตีว่าเราจะได้ตัวใหม่นะถ้าเราเปิดได้100อ่ะ มา ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ข้าอวยพรนะข้าได้ตัว limited เถอะท่านอาจารย์บู เฮ้ยผิดข้าง มือข้างนี้ของฉันลุกไม่เป็นสีแดงฉานมันจะรับรองให้ฉันฝ่าฟันเพื่อนำตัว limited มา เฮ้ย เนื้อพิฆาตสลายเกลือ
Finger Destroy Stop Impact.
กดไปอย่าให้เสีย เอาละลุ้นกันว่าจะออกไหม ดีสุดก็คือไนท์กันดั้มทูผมนะ SR ไม่ต้องมาแล้วมาเยอะเกิน ดูสิว่าอะไรจะมาบู3ดาวมาผมไม่ธรรมดา คือดูอันไหนก็เป็นสีแดงบนหน้าตาผมเนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วเนี่ย มา ไอแซคครับผม แล้วก็กันดั้มกลาวไทยมาอีกแล้ว โอ้โหรีเซลผม แล้วก็ทอคิดนะ ดับเบิลทอคิดผมมาตั้ง2ตัวนะ เอ้ยตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ไอ อะไรนะคาร์ลมิตี้กันดั้มผมซีโน่ผม โอ้โหไอบิด้าไฮคูเลน เคลเบอรี่ผมเพราะว่าตัวเวอร์ชันรีเมคน่าจะดีกว่านะ เอ้ยยะมาทั้งสองสีเลยครับผม แตก ผมมาเอาตัวเฉยๆนะจริงๆนี่ผมไม่ได้มาเอาตัวกันดั้มหรอก เฮ้ยเราไปขูดสลักกันดีกว่า มาขูดอีกสักรอบผมนะตู้นู้นมันขูดได้หรือเปล่าเนี่ย ได้อะไรเอ่ย โอ้โห เอเนจี ก็ดีอยู่ แล้วไอ้ตู้ตัวของไดเมะเนี่ยมันขูดได้ไหมเนี่ย ตู้ไดเมะเนี่ยมันขูดไม่ได้ผมนะ โอเคเรามาลุ้นตัวกาชาซูเปอร์ดีกว่านะ และไอ้ตู้ special นี่ผมก็ไม่รู้กันว่าจะเอาตัวไหนดีนะช่างมันก่อนเถอะจัดตัวซูเปอร์ไปสัก3ตัวเลยนะจริงๆเนี่ยเราควรจะไปเปิดตอนที่ไอ้ตู้ซันเดเม่มันหายจะดีไหมเนี่ย ช่างมันนะผมนะไม่เป็นไร ผมค่อยไปเปิดทีหลังจัดไปให้เสีย มาตัว limited ผมนะการ์ดซูเปอร์เนี่ยเขาจะมีตัว limited แล้วก็ตัวเกลือๆนะช่างมัน เราไม่เปิดทำไมภาพมันไม่สวยเลยฮะ skip ไปเลย เฮ้ย ยูนิคอร์นกันดั้มผมเดฟทอยโหมด เหมือนจะดี มาใบที่2แล้วนะจัดไป เอ้ย ธรรมดาไหมเนี่ย ไหลมาสิ เฮ้ยสีดาว โอ้โหลูกรักของฉันกันดั้มบาเอล <laughs> สุดท้ายแล้วนะ อันนี้บาเอลนี่ตัว limited ไหมตัว limited ใช่ไหม อุ้ย over ผมอันนี้ต้องไม่ธรรมดานี่ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนจัดไป ขอดูหน่อยสิ อันนี้น่าจะรุนแรงมากผมนะน่าจะเป็นตัว limited เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยฮะสุดยอดผมแต่ถ้าไม่ตายประเทศนะมันกระโดดเตะโคตรโหดเลย โอเคผมนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดแรกของร้านผมนะซึ่งเราเนี่ยก็เปิดไปได้หลายตู้เหมือนกันผมก็เดี๋ยวเรามาดูตู้ของพิกอัพอันนี้กันก่อนละกันนะ ซึ่งมันก็จะมีแผ่นอเวกต่างๆมากมายผมนะก็ถือว่าไม่ธรรมดาแต่วันนี้ที่เราเล็งก็คือตัวของไนท์อโมโลผม ก็มันไม่ธรรมดานะเพราะมันบวกค่าวัตถุนะตั้ง2ชิ้นนะ จัดไปแลกมาเลยอย่าได้เสีย ถือว่าดี แล้วก็สลับตู้เก่าผมนะ ก็จะเป็นตู้นี้ใช่ไหมอีเวนต์กาชานี้ผมนะ คือหลายคนถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่แลกตัวของ เนี่ยหลายคนถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่แลกไนท์กันดั้มผมนะไนท์กันดั้มนี่มันโหดมากนะมันบวกเลือดต้อง 1,400แล้วก็ต้อง2อันเป็น 2,800ผมนะแล้วก็บวกวัตถุอีกหลายอย่างโคตรจะโหดเลยพี่โคตรจะถึกคือไม่อยากจะบอกนะครับว่าไอ้ไนท์ ซูเปอร์เรียกันดั้ม SR กระโดดเข้ามาฟันทีเลือดเป็น คือ8ล้านอ่ะ8ล้านผมนะเลือดมือสุดไม่เท่าไหร่ 40,000 50,000นะสุดๆแล้วผมนะคือฟันที8ล้านนะคิดดูครับว่า มีป้องกันเยอะเท่าไหร่ก็เท่านั้นผมนะช่างมันเถอะ เราเนี่ยสายบ้าพลังเอานี่ไป1ตัวจัดไป <laughs> มาดิซาตานผมนะนี่แหละซาตาน support น่าจะโหดอยู่ไม่น้อยไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวผมนะจัดไปนี่เราเล่นแบบเฮฮาไง โอเคผมนะก็จบแล้วนะสำหรับรีวิวการเปิดตุ๊กตาของ Sandaime Daishogun ผมเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบนะเพราะว่าตึกอจริงๆเนี่ยผมเล่นบางตกใจตัวเองครับว่ายังได้ตัว limited อยู่นะ ก็ผิดคาดไปเล็กน้อยนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเล็งตัวของอเล็กไงมุชาเล็กเพราะว่าคุยโม้แต่จัดอันดับแล้วนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ผมนะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ตัว limited มาแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็คงมาเปิดกาชาเพราะว่ามันเป็นฮาโลวีนไงแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกสนานกับวันนี้ผมนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือใครที่สนใจกลุ่มส่งสายฟ้านะก็มี QR code อยู่ตรงหน้าคลิปผมนะสนใจก็ลองทักไปดูผมนะก็จะมีแอดมินอยู่เนี่ย ประจำการอยู่นะประมาณนั้นผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะเฮียก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนผมนะที่ก็มาถึงตรงนี้เช่นกันนะผมนะยังไงก็ขอให้คนเนี่ยสนุกการเล่นเกม LINE Gundam Wars ผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
Right now, body so make you nothing, body love, till it is your reason. Forget that strong reason to drive it. This is right, your existence.